สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนัทรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นัทมีรถครอบครัว1คันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรถ Toyota Fortuner 2.5V ปี 2014 นะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ ได้รถคันนี้นะคะ รถยอดนิยมยอดฮิตของเมืองไทยไปใช้งานเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ โทรมาหานัทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ นัทยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีดำสวยๆไปใช้งานเลยนะคะ เป็นโฉมหน้าแชมป์นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ2ขอไข่ทอทง807 กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโคมไฟคู่หน้านะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆใสๆสวยๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กนะคะ จากโรงงานน็อต6รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูทั้ง4ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของกันรอยมือจับนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นรถครอบครัวสภาพสวยๆโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะห้ามพลาดกันเลยนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะล้ออะไหล่อยู่ครบนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับยางใบปัดน้ำฝนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของกล้องนะคะ กล้องมองหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร Fortuner นะคะ ติดตั้งมาให้ดีไซน์สวยงามเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ คันนี้เป็นตัว 2.5V นะคะ รถยอดฮิตของเมืองไทยเลยนะคะสำหรับ Fortuner นะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ใครที่สนใจก็โทรมาหานัดได้เลยนะที่เบอร์ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกรถได้เช่นกันนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวนัดจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็จะดีไซน์ในส่วนของลายไม้นะคะ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์สวยงามหรูหราหมาเห่าเลยนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ ในส่วนของพวงมาลัยรถนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ ดีไซน์พวงมาลัยมาสวยหรูเลยนะคะ ด้านบนเขาจะตกแต่งเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ นัดไม่ได้ถือกุญแจมานะคะ ลูกค้านัดไม่ได้ถือกุญแจมานะ แต่ว่าจะให้ดูเลขไมล์ในใบสคบนะคะนี่ คันนี้นะ ราคา 695,000 บาทนะคะ รถปี 2014 เลขไมล์อยู่ที่ 129,569 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์120,000นะ ก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะมากนะคะ รถปี 2014 ไมล์120,000นะคะ ก็ใช้งานไม่เยอะนะ คันนี้ หน้าจอนะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ลูกค้าเครื่องเสียงวิทยุ FM CD USB ได้นะคะแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้แอร์ออโต้นะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คอนโซลเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไฟฟ้าคนขับนะคะ เบาะหนังสีเบจเบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลย ไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ได้เป็นแบบเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็กว้างๆนั่งสบายๆเลยนะคะ นี่มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะ สามารถดึงลงมาวางแก้วน้ำได้นะคะ และส่วนของเบาะรถนะคะ ตรงกลางนะคะ เขาสามารถดึงลงมานะ เป็นที่พักแขนได้อีกด้วยนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ ลูกค้าพับเบาะได้นะแอร์ด้านหลังนะคะ มีแอร์ด้านหลังแยกให้นะคะ รับรองว่านั่งแถว 2 แถว 3 นะก็นั่งได้เย็นๆสบายๆไม่ร้อนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ Fortuner นะคะ ถือว่าเป็นรถยอดฮิตยอดนิยมเลยนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะคะคันนี้นะ แล้วก็เป็นรถตลาดซื้อง่ายขายคล่องด้วยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะนี่เลยนะ ด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะสามารถพับขึ้นได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยจะเป็นพับด้านข้างนะคะ แล้วเขาก็มีในส่วนของถาดท้ายด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตรงที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนาะเผื่อลูกค้าอยากเก็บสัมภาระเพิ่มก็คือพับเบาะขึ้นได้เลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า รับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะคันนี้นะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็โทรมาหานัดได้นะที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ขนาด 4 สูบ 2,500 ซีซี 144 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปของรถคันนี้นะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะแผ่นเพจของรถนะคะมีติดอยู่นะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้เลยนะคะ ในส่วนของหัวน็อตของรถนะคะ ก็หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยัดเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สภาพสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.5V ปี 2014 นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 695,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สนใจก็โทรมาหานัดเลยนะ เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นัด add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ